เรามากันที่หน้า 153 นะครับ ให้ทำการแสดงวิธีคิดหาคำตอบ เขาจะให้แผนภูมินะครับ เป็นกราฟเส้นออกมา แสดงปริมาณการใช้ไฟฟ้าของครอบครัวหนูดีนะครับ ในช่วงของ 6 เดือนแรกของปีพุทธศักราช 2561 เราจะใช้ข้อมูลจากแผนภูมิตรงนี้นะครับ ไปคิดหาคำตอบ ดังนั้นต้องไปดูว่าคำถามเขาถามอะไร ข้างบนนี้เขาอธิบายเอาไว้นะครับ ว่าเรื่องของไฟฟ้านี่ก็คือระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานอย่างหนึ่งนะครับ มีความสำคัญด้วย นะครับ การใช้พลังงานไฟฟ้าของแต่ละครอบครัวไม่เท่ากันนะครับ มีความต่างกัน ขนาดของครอบครัวและอุปกรณ์ไฟฟ้าของแต่ละครอบครัวใช้ปริมาณไฟฟ้า นะครับ ก็คือความแตกต่างกัน มันแตกต่างกันตามขนาดของครอบครัว แล้วก็อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ใช้ ตู้เย็นพัดลมทีวีเราไม่เหมือนกันนะครับในแต่ละบ้าน ดังนั้นปริมาณของพลังงานไฟฟ้านะครับ ก็จึงแสดงออกมาตรงนี้เป็นเฉพาะของครอบครัวหนูดีนะครับ ช่วง 6 เดือน 6 เดือนนี้ก็คือ เดือนมกราคมจนถึงเดือนมิถุนายนนะครับ ความสูงตรงนี้ตัวเลขตรงนี้นะครับ เป็นปริมาณเป็นหน่วยนะครับ ไม่ใช่เป็นบาท วัดกันเป็นหน่วยนะ ใช้ไปกี่หน่วยกี่หน่วย ถ้าเป็นน้ำหนักอาจจะเป็นกิโลกรัม ส่วนสูงเป็นเซนติเมตรอย่างนี้นะครับ พลังงานไฟฟ้าเป็นหน่วยเป็น unit นะครับ ใช้ไปกี่ unit ใช้ไปกี่หน่วยแล้วนั่นเอง ดังนั้นที่เราเห็นในตรงนี้ครับ เป็นแผนภูมิเขาย่นระยะมานะครับ ตรงนี้ อยู่ที่ 150 หน่วยที่ตรงนี้ครับ แล้วก็เราเห็นค่าที่สูงสุดก็คือเดือนนี้ครับ อยู่ที่ 395 หน่วยอยู่ที่เดือนเมษายน เราไปดูกันว่าเขาถามอะไรนะครับ เขามีตารางเพิ่มขึ้นมาอีกครับ เขาบอกว่าการคิดอัตราค่าไฟฟ้าเนี่ย มันเป็นไปตามตารางครับ เขาบอกโทษทีครับ 150 หน่วยแรกครับ 1 จนถึง 150 คิดหน่วยละ 3 บาท 23 สตางค์ นะครับ ในขณะที่ถ้าเกิน 150 ไปนะครับ ไปจนถึง 250 เนี่ยนะครับ เห็นไหม 151 จนถึง 400 นะครับ จะอยู่ที่หน่วยละ 4 บาท 2 สตางค์ครูเงียบไปเพราะว่าครูต้องดูว่าตรงนี้มันใช่ 250 หรือเปล่านะครับ ถ้า 250 หน่วยต่อไปก็คือ 250 นะครับ 550 เป็น 401 นะครับ ก็คือ 5 1 1 151 หน่วยจนถึง 400 โอเคนะ 250 หน่วยต่อไปนะครับ หน่วยละ 4 บาท 22 สตางค์ ถ้าเกิน 400 หน่วยเขาจะคิด คือใครใช้ไฟเยอะเนี่ยฮะ จะสังเกตว่าค่าไฟฟ้าจะถูกคิดแพงขึ้น ใครใช้ 400 หน่วยอย่างนี้ครับ เขาจะคิดหน่วยละ 4 บาท 42 สตางค์ แต่ขณะที่คนใช้น้อยนะครับ ประมาณ 150 หน่วยเขาจะคิดหน่วยละ 3 บาท 23 สตางค์ อันนี้เป็นเหตุผลจูงใจให้คนประหยัดไฟฟ้านั่นเองครับ ทีนี้ครับคำถามอยู่ที่ตรงนี้ครับ 6 เดือนแรกนะครับของปี 2561 เนี่ยครอบครัวหนูดีจ่ายพลังงานไฟฟ้าสูงสุดในเดือนไหนตะกี้ครูวงไว้ให้ เดือนที่จ่ายพลังงานไฟฟ้าสูงสุดคือตรงเดือนนี้ครับ 395 คือเดือนเมษายน จำได้ไหมครับ การคิดพลังงานไฟฟ้านะครับ ในกรณีที่ 150 หน่วยแรกที่ตรงนี้ครับ คิดเรทหนึ่งนะครับ คิดอัตราหนึ่ง แล้วก็จากนี้มาถึงตรงนี้คิดอีกอัตราหนึ่ง นะครับ ในส่วนของอัตรา 150 แรกจะถูกเอาไปคูณด้วย 3 บาท 3 บาท 23 สตางค์ ถูกต้องไหมครับ ตรงนี้จะถูกคูณด้วย 3 บาท 23 นะครับ ในขณะที่ตรงนี้จะถูกได้เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ เราต้องไปหาดูครับว่าจากนี่มาถึงตรงนี้กี่หน่วยนะครับ ต้องหาดูก่อนนะ ได้กี่หน่วย ได้กี่หน่วยแล้วก็ ไปคูณด้วยเท่าไหร่นะ 4 บาท 22 สตางค์ แล้วทำไมตรงนี้เราไม่ต้องหาครับ ตรงนี้ทำไมต้องหา ก็คือ 150 นั่นเองครับ มันเริ่มจาก0อยู่แล้วนะ ฉะนั้นที่จะเป็น 150 หน่วย คูณด้วย 3.25 เดี๋ยวเราจะทำการหา ตามโจทย์ที่เขาสั่งมาก็คืออะไรครับ ให้หาค่าพลังงานไฟฟ้านะครับ สูงสุดเดือนไหนหามาครับว่าเดือนไหนนะครับ และคิดเป็นเงินเท่าไหร่ เดือนนั้นก็คือเดือน เมษายนนะครับ มีค่าปริมาณไฟฟ้าพลังงานไฟฟ้าอยู่ที่ 395 หน่วย แต่ต้องคิดเป็นเงินนะครับ คิดเป็นเงินคิด 2 ช่วง ช่วงแรกเอาไปคูณ 3 บาท 23 สตางค์ แล้วคิดช่วงนี้ครับ ไปคูณด้วย 4 บาท 22 สตางค์นะครับ วิธีทำครับ ครูเรียบร้อยเห็นไหมครับ ได้คำตอบมาเป็นเดือนเมษาอย่างที่ครูบอกไหม395 หน่วยนะครับ ที่บ้านหนูดี อันนี้คือข้อที่ 1 เราตอบคำถามไปเรียบร้อยแล้วครับ ว่ากันที่ปริมาณไฟฟ้าคิดเป็นกี่บาทครับ 150 หน่วยแรกคิดอยู่ที่เท่าไหร่ครับ คิดอยู่ที่ 3 บาท 23 สตางค์ ฉะนั้น 150 บาทแรกเราจึงเอาไปทำการคูณกับ 3 บาท 23 สตางค์ ได้คำตอบออกมาแล้วครับ ได้คำตอบออกมาที่ตรงนี้ นะครับ ครูอย่างนี้แล้วกันนะ เข้มๆ และ 250 หน่วยต่อไปจะคิดอยู่ที่ 4 บาท 22 สตางค์ตรงนี้นะ ตะกี้คิด 3 บาท 23 สตางค์เอาไปคูณนะครับ ฉะนั้นตัวนี้จะต้องเอาคูณด้วย 4 บาท 22 สตางค์ ทีนี้มันเท่าไหร่ล่ะ มันใช้ไปกี่หน่วย เราก็คือเอาปริมาณสูงสุดนะครับมาเป็นตัวตั้ง แล้วก็ลบด้วยคิดไปแล้ว 150 นะครับ ก็ต้องเอาที่เหลือก็คือเอา 150 มาลบ ดูออกนะ ใช้คิด 150 แรกไปแล้วนะครับ ฉะนั้นตะกี้ที่ครูเขียนกราฟเอาไว้ว่ามันมี 2 ช่วง ช่วงที่อยู่ข้างล่างกับช่วงที่อยู่ข้างบน ช่วงข้างล่างนี้จะคูณด้วย 3.23 ข้างบนนี้จะคูณด้วย 4.22 ทีนี้ไอ้ข้างบนเนี้ยครับมันเท่าไหร่ สูงสุดอยู่ที่ 395 ฉะนั้นถึงตรงจุดนี้คือ 150 ก็เลยเป็น 395 ลบด้วย 150 ตรงนี้นะครับ แสดงว่าจากจุดนี้ครับจนถึงจุดนี้อยู่ที่ผลต่างครับ 245 หน่วย ได้ 245 หน่วยก็ต้องไปคูณกับ 4.22 นะครับ ได้ 1,033.90 บาท 1,033 บาท 90 สตางค์นะครับ ตอบตรงไหนครับ นะครับ ต้องเอามาบวกกันนะครับ ดังนั้นมันจึงเป็นคำตอบตรงนี้ครับ ผลบวกนะครับของตรงนี้นะครับ ผลบวกนะครับ เราได้คำตอบออกมา นี่ครับ ตอบคำถามครับ ตอบคำถามข้างล่าง 1,518 บาท 40 สตางค์คือผลบวกนั่นเองนะครับ หน้าที่ 153 ก็เป็นอันว่าเรียบร้อย สรุปอีกทีนึงก็คืออะไรครับคำถามบอกว่าเดือนไหนใช้เยอะที่สุดไปดูที่สูงที่สุด เดือนเมษา 395 เป็นเงินเท่าไหร่ คิดก่อน 150 บาท โทษทีครับ 150 หน่วยแรกอยู่ที่ 3 บาท 23 สตางค์หรือจับมาคูณกันนะครับ เกินไปคิดอีก 4 บาท 22 สตางค์นี้มันเกินไปจาก 150 เท่าไหร่ก็ต้องเอาค่าไฟฟ้าสูงสุดนะครับที่ใช้ไปมาลบด้วย 150 ใช้เกินไปอยู่ที่100ขอโทษทีครับ 245 หน่วย ฉะนั้นส่วนที่เกินจาก 150 เกินนี่คือเกิน 150 นะครับ เกิน 150 บาทขึ้นไป มันจะคิดที่ 4 บาท 22 สตางค์ก็เลยต้องคูณด้วย 4 บาท 22 สตางค์ได้เท่านี้ครับ ตอบต้องเอา 2 อันนี้มาบวกกัน ก็คือตรงนี้นั่นเองครับ ดังนั้นเราได้คำตอบ 1,518 บาท 40 สตางค์ ข้อนี้ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยครับ